สมัครแฟรนไชส์แล้วไม่รับเคาน์เตอร์ได้ไหมบอกเลยว่าได้ค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คือแพ็กเกจไซส์ X ค่ะ ได้ชุดอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบพร้อมขายแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังได้ป้ายโลโก้งานคุณภาพด้วยค่ะ ซึ่งแพ็กเกจนี้นะคะเหมาะกับคนที่มีหน้าร้านอยู่แล้วเนาะแล้วก็เหมาะกับคนที่ต้องการออกแบบร้านเองด้วยนะคะ ชมบรรยากาศกันแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปทักทายพี่เจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ
ชื่อญี่ปุ่นนะคะ เป็นเจ้าของของชาคุมะสาขาบางรักมาร์เก็ตค่ะ รู้สึกว่าส่วนใหญ่คนที่จะเข้ามาซื้อของเราที่แบบยอดขายได้เยอะๆเลย ส่วนใหญ่มันก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว เพราะว่าคนทำงานแถวนี้เขาเยอะนักเรียนก็จะมาช่วงตอนเย็นของวันธรรมดามากกว่า ซึ่งหนูว่าเคยกินหลายหลายที่มาก แล้วหนูก็รู้สึกว่าร้านเนี้ยคือตอบโจทย์หนูแม่ก็รู้สึกว่าเอ้ยโลโก้อะไรพวกเนี้ยแม่หนูชอบที่เป็นพวกการ์ตูนเป็นอะไรอย่างงี้ก็แม่ก็เลยตัดสินใจที่จะเอาแฟรนไชส์เนี้ยค่ะ
ก็วันนี้นะคะ เรามีเกมสุ่มการ์ด character พี่หมีชาคุมะมาให้ลูกค้าร่วมสนุกเพื่อลุ้นรับของรางวัลกันด้วยค่ะ คุณลูกค้าเลือกใบไหนคะ ดีด้วยค่ะ คุณลูกค้าได้ใบชาแดงไต้หวันหนึ่งถุงค่ะ เดี๋ยวเรามาฝากพิกัดร้านกันดีกว่าค่ะว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหนเปิดปิดเวลาไหนบ้างคะ
ถ้าสังเกตง่ายๆคือซอยจะเยื้องๆอยู่กับเซ็นทรัลเวสเกตเข้ามาประมาณ ห้าร้อย เมตร ตั้งอยู่ตรงข้างๆมิสเตอร์ ดี ไอ วาย เลยค่ะ เปิดทุกวันยกเว้นวันพฤหัส แล้วก็เปิดช่วงบ่ายเป็นต้นไปค่ะ ถึงประมาณหกโมงทุ่มหนึ่ง
ใครที่อยู่แถวนี้อย่าลืมแวะมาอุดหนุนชาคุมะนะคะบาย